สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ วันนี้เมอาก็จะมาทำความรู้จักกับไพ่ใหม่เพื่อนใหม่ในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นไพ่สำรับใหม่ที่เมอาได้ในวันนี้นะคะ ขณะที่กำลังไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ ฝนก็ตกลงมาอย่างแรงมาก ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะ เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยค่ะ ก่อนที่เมอาจะเปิดไพ่นะคะ เมอาก็จะขอทำความรู้จักกับไพ่และแนะนำตัวเองกับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตทำสมาธิค่ะขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นเพื่อนที่ดีของเมอา และให้คำพยากรณ์ที่แม่นยำ และนำมาช่วยเหลือผู้คนอื่นต่อไปได้ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเปิดดูไพ่ด้านในด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ทุกๆท่าน ช่วงที่เมอาอธิษฐานเมื่อกี้ฝนก็เบาลงนะคะ และตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ขณะที่จะเปิดไพ่ เสียงฝนไม่แน่ใจว่าทุกๆท่านได้ยินหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้คือฝนตกแรงมากค่ะ ก็ขอบคุณพลังงานจากธรรมชาติ ขอบคุณพลังงานจากครูบาอาจารย์นะคะ ที่ส่งผ่านสายฝนมาเพื่อเป็นสัญญาณที่ดีให้กับเมอาในวันนี้ค่ะ เมอาก็ขออนุญาตเปิดเพื่อดูไพ่ในนี้นะคะ เลยค่ะ ว้าว ก็จะมีคู่มือ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้า เป็นไพ่ ด้านหลังไพ่นะคะ แล้วค่อยๆเปิดดูไพ่ ค่ะ ตอนนี้ฝนก็เบาลงแล้วนะคะ ทุกๆท่าน ก็ยินดีต้อนรับไพ่สำรับใหม่และไพ่ทุกๆสำรับที่อยู่กับเมอานะคะ เป็นพลังงานที่ดีทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะสำรับไหนที่เมอาได้มา ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่ดีที่ support ซึ่งกันและกันค่ะ ในวันนี้นะคะ เมอาก็ขออนุญาตถามไพ่ถึงลักษณะนิสัยของไพ่นะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเมอา Higher Self และครูครูบาอาจารย์ของผู้ที่มารับชมคลิปในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดทางให้เมอาได้ทำนายได้อย่างราบรื่น และขอถามถึงลักษณะนิสัยของไพ่นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาทำความรู้จักกันในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่สามใบค่ะค่ะ เมอาก็จะดึงไพ่ออกมาทั้งหมดสามใบนะคะ เพื่อสอบถามถึงลักษณะนิสัยของไพ่สำรับนี้ค่ะ ว้าว <laughs> โอ้โห พี่ๆคะ ดูสิคะ คือเมอาจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ เมอาก็ได้ค้นหาผ้าปูโต๊ะนะคะ ที่เป็นลวดลายของต้นไม้ คือถามว่าตอนนี้เมอาได้แล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้อีก แล้วเมอาก็พยายามหาลายผ้าปูโต๊ะค่ะ ที่เป็นรูปต้นไม้ แต่ก็ยังไม่มีที่ถูกใจนะคะ แต่ก็มีเล็งไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเมอานึกถึงต้นไม้แล้วเมอาก็ได้พลังงานของ Tree of Life โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นนิสัยของไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ ว้าว เลขสิบเจ็ด ก็ โอเค ใบนี้ นิสัยของไพ่ ค่ะ เลขสิบสาม นิสัยของไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ก็กำลังบอกกับเมอาค่ะว่า ไพ่พร้อมที่จะเติมเต็ม พลังบวกให้กับเมอานะคะ และการที่เมอาจะประสบความสำเร็จ หรือมีวิชาความรู้ที่จะนำทางเมอา เมอาก็ต้องให้ผลผลิตดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจทางด้านอาหาร การพักผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ซึ่งการที่ต้นไม้จะเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบ ก็ต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และต้องได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นนิสัยของไพ่สำรับนี้ค่ะ ก็จะมุ่งเน้นที่จะเชื่อมโยงกับผู้ที่มารับชมคลิปในเรื่องของการที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพควบคู่กับการใช้ชีวิตในทางโลกและทางธรรมให้เกิดความสมดุลนะคะ และไพ่ใบที่สองนะคะ นิสัยของไพ่ใบนี้ค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของความกตัญญู ความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าเมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ บ่งบอกถึงการที่เราจะต้องเห็นคุณค่าทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกที่อยู่รอบข้างที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ผู้คนที่เข้ามา support ในชีวิตของเราเพื่อนๆ คนในครอบครัว ทรัพยากรทุกอย่าง คือสิ่งที่มา support เรา ซึ่งไพ่นี้ค่ะ พร้อมที่จะมอบพลังงานดีๆ ให้กับผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ และก็จะเป็นไพ่ที่เน้นเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ยุติธรรม ความซื่อตรงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นคนที่มีสัจจะวาจารักษาคำพูด และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คิดดีพูดดีทำดีค่ะ ไพ่สำรับนี้ก็จะมอบพลังงานดีๆให้กับท่านผู้ชมอย่างที่ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ ขอบคุณพลังงานไพ่ที่ได้บ่งบอกนิสัยและตัวตนของไพ่ให้กับเมอาทราบในวันนี้ค่ะ ค่ะ เราจะมาถามคำถามต่อไปนะคะว่าไพ่มีจุดเด่นอย่างไรค่ะ เมอาขอตัดไพ่สามกองนะคะ ไพ่มีจุดเด่นอะไรคะ โอ้โห confirm ค่ะ จุดเด่น โอ้ คือมือเมอานะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพลิกมาดูนะคะ จริงๆตั้งใจจะดึงออกแต่ โอเคค่ะ ชัดเจนพลังงาน จุดเด่นของไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ก็กำลังจะบอกกับทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งบอกกับเมอาด้วยค่ะว่า การที่เราจะสามารถยกระดับจิตวิญญาณของเราได้ เราก็ต้องมีร่างกายที่พร้อม มีร่างกายที่แข็งแรง และร่างกายคือทรัพยากรที่ดี คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่เราได้รับมาตั้งแต่เราเกิดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะ กลับไปดูว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้าง และลองดึงจุดแข็งนั้นออกมา เพื่อที่จะนำมาต่อยอดและส่งต่อให้กับโลกภายนอกค่ะ และอย่าลืมให้คุณค่ากับตนเอง อย่าลืมให้เครดิตกับตนเองในการทำคุณงามความดี ในการทำสิ่งไหนดีๆ ก็ขอให้อย่าลืมชื่นชม อย่าลืมขอบคุณร่างกายค่ะ ที่อยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และสำหรับไพ่ใบที่สองนะคะ นั่นก็คือไพ่ค่ะ บอกกับเราว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ยังมีทีมที่พร้อมจะ support เราค่ะ ทุกครั้งที่เราหาทางออกไม่ได้ หรือมีความกังวลใดๆก็ตาม ขอให้หลับตา ทำสมาธิ และลองฟังเสียงหัวใจ ลองสังเกตสิ่งที่พยายามสื่อสารกับเรา และค่อยๆเข้าสู่สมาธิ และในนั้นค่ะ ก็จะมีคำตอบให้กับทุกๆท่านนะคะ ไพ่ก็จะบอกว่าไพ่นี้ค่ะ สามารถที่จะชำระล้างพลังงานลบๆให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปได้ค่ะ โดยอัตโนมัติ เพราะว่าไพ่นี้นะคะบ่งบอกถึงน้ำ น้ำเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างสิ่งต่างๆที่ไม่ดี ซึ่งไพ่ใบนี้ค่ะ ก็มีพลังงานที่จะสามารถชำระล้างพลังงานลบๆออกไปจากทุกๆท่านทุกครั้งที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ รวมทั้งอย่าลืมกลับมาดูสภาวะอารมณ์จิตใจค่ะ บางครั้งเราก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้น อารมณ์ลง โกรธ โมโห หรือบางทีก็นอยดาว รู้สึกเบื่อหน่ายค่ะ ก็จะมาเชื่อมโยงกับพลังงาน และเชื่อมโยงกับสุขภาพของทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าบางครั้งค่ะ เราอาจจะมีความเครียดก็กินเยอะ หรือบางทีเครียดก็ไม่กินอะไรเลย ตรงนี้อย่าลืมมาปรับสมดุลร่างกายด้วยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่อยู่กับเราตลอดนั่นก็คือร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมสำนึกขอบคุณร่างกายที่อยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณพลังงานไพ่ค่ะ และมาถึงคำถามนี้แล้วค่ะ จุดด้อยของไพ่สำรับนี้คืออะไรคะเมอาขอดูใต้สำรับเลยนะคะ จุดด้อยของไพ่นะคะโอเคค่ะ จุดด้อยของไพ่สำรับนี้ค่ะ สำหรับใบแรกนะคะ เกี่ยวข้องกับจุดด้อยของไพ่นะคะ ไพ่ก็พยายามที่จะบอกค่ะว่า การที่เราปิดหูปิดตาโดยที่เราไม่ได้ยอมรับความจริงค่ะ บางครั้งมันก็ดูเหมือนจะดีนะคะ ที่เราไม่ต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวด แต่ไพ่เพียงอยากจะบอกค่ะว่าทุกครั้งที่เรามีความทุกข์ ขอให้ค่อยๆเปิดตาที่จะยอมรับความจริง ถึงแม้ว่าบางครั้งความจริงมันจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่ให้เชื่อมั่นไว้เสมอค่ะว่าสิ่งนั้นค่ะจะนำมาเป็นบทเรียนและทำให้เราสามารถก้าวข้ามวิกฤตในชีวิตต่างๆได้ เพราะเราจะต้องนำบทเรียนต่างๆมาเรียนรู้และรับประสบการณ์ชีวิตก่อนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องกล้าที่จะยอมรับความจริงค่ะ เรียนรู้และยอมรับกับความเป็นจริงนะคะ สำหรับพลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ ที่จะมาเสริมในเรื่องของจุดด้อยค่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกเขาว่า การที่เรายอมรับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตคู่หรือการมีคู่ชีวิต ตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ อย่าฝืนธรรมชาติ ค่อยๆเปิดใจ บางสิ่งบางอย่าง เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ ไพ่ก็จะบอกเขาว่า บางครั้งการที่เราหลีกหนีความเป็นจริง ปิดกั้นตนเอง ถ้ามันฝืนธรรมชาติ ก็ทำให้เราอยู่กับธรรมชาติได้ลำบาก ใช้ชีวิตบนโลกได้ยาก เพราะฉะนั้นขอให้ปล่อยโฟลว์ค่ะ ให้เชื่อในเซนส์ เชื่อในสัญชาตญาณของตนเอง แล้วใช้ความรู้สึกนำทาง ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวล แล้วจะได้คำตอบ เพราะมีสิ่งที่รอที่เราจะเข้าไปค้นพบ พลังงานบางอย่างที่กำลังรอที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ขอแค่ทุกๆท่าน ตั้งมั่นและเดินไปในเส้นทางแห่งความดี ส่วนใบนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของกระจก ก็คือสิ่งที่เราได้นึกคิดในใจจะถูกสะท้อนออกมาสู่โลกภายนอก เพราะฉะนั้น จุดด้อยที่เราได้ปิดบังเอาไว้ กังวลใจว่าจะมีคนรับไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วจะถูกดึงออกมาเพื่อเป็นกระจกสะท้อนให้เราปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาจุดด้อยของเราด้านมืดของเราให้สว่างขึ้นนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้ค่ะ ก็มา confirm ในเรื่องของด้านมืด ในเรื่องของเงาที่เราได้หลบซ่อนไว้ค่ะ ได้เห็นถึงสัจธรรมของความเป็นจริงค่ะ ค่ะ คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เมอาก็จะถามค่ะในเรื่องของภารกิจที่เราจะทำงานร่วมกันนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ คำถามนี้ เมอาจะต้องนำไพ่สำรับนี้มาสื่อสารกับทุกๆท่าน ภารกิจนี้จะเป็นอย่างไรคะเราจะทำงานร่วมกันเป็นอย่างไรโห พี่ๆคะ ใบเดิมออกหลายคำถามมากเลยค่ะ ว้าว ขนลุก มีอาขอดึงเพิ่มนะคะ อืม ขอดึงเพิ่มค่ะ ขอดึงใบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับการทำงานที่เมอาจะได้ทำร่วมกับไพ่นะคะ ไพ่ก็มา confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเมอาไม่ได้โดดเดี่ยวแน่นอนนะคะ การทำงานของเมอา เมอาจะได้รับการ support จากจักรวาลที่จะนำมาสื่อสารเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ พี่ๆ ที่บางครั้งอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองมีความทุกข์มีความกังวลแต่บางครั้งการที่ได้มาพบเจอคลิปของเมอา ได้มารับฟังบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางครั้งแค่ keyword เล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้ทุกท่านได้รับคำตอบในชีวิตก็ได้ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่โชว์ตอนนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงตัวตนของเมอาที่จะได้รับการผสมผสานกับพลังงานของไพ่ และรวมถึงพลังงานของไพ่สำรับอื่นด้วย จะถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และพลังงานของสายรุ้งค่ะ ก็จะเป็นพลังงานของจิตวิญญาณ ทุกอย่างจะเชื่อมโยงกัน และนำพาไปสู่ความถี่พลังงานที่สูงขึ้น จิตใจแน่วแน่ จิตใจจะนิ่งขึ้น ความสำเร็จคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่ในวันนี้ก็พร้อมที่จะเติมเต็มพลังงานบวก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 ให้กับทุกๆท่านเพิ่มเติมไปอีก เพื่อที่จะได้พัฒนาศักยภาพจิตวิญญาณของตนเอง ให้ใสสะอาดและถูกยกระดับความถี่ที่สูงขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณพลังงานไพ่ในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณครุครูบาอาจารย์ของเมอาและครุครูบาอาจารย์ของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มารับฟังคลิปในวันนี้จนจบ หากมีคำพูดหรือวาจาใดที่เมอาได้เอ่ยออกไป โดยที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีแล้วทำให้จิตใจของพี่ๆเพื่อนๆห่อเหี่ยวหรือหมดกำลังใจเมอาก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แต่หากข้อความไหนที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆจิตใจฟูรู้สึกดีมีกำลังใจ กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตนเองและส่งต่อไปให้ผู้อื่น เมอาก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณพลังงานในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ